มาติดตามบรรยากาศที่จังหวัดขอนแก่นกันต่อครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนำข้าราชการและประชาชนร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2567 ครับ เมื่อเวลา 7 นาฬิกาวันที่ 5 ธันวาคม ที่ศาลหลักเมืองขอนแก่นนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยนายธีรศักดิ์ ทีฆายุพันธ์นายกเทศมนตรีนครขอนแก่นนำหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐเอกชนและภาคประชาชนร่วมในพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติในงานบุญคูณเมืองขอนแก่นประจำปี 2567 โดยมีพระพรหมวชิรดิลกที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 9 วัดป่าแสงอรุณเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยพระเถระสมณศักดิ์จำนวน 10 รูปพระสงฆ์สามเณรจำนวนทั้งหมด 89 รูป รับบิณฑบาตมีประชาชนพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองแสดงออกถึงความจงรักภักดีร่วมทำบุญตักบาตรเป็นจำนวนมาก
พระสกนิกรทุกหมู่เหล่าทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2567 ผู้ที่มาร่วมทำบุญตักบาตรในครั้งนี้ต่างรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ได้ทรงงานเพื่อพระสกนิกรชาวไทยตลอด 70 ปีที่พระองค์ได้ขึ้นครองราชย์ค่ะ